ครับมาแล้วครับ มานี่นกไม้จัดให้ครับ นี่ครับ ยังไม่ทันได้มีซื้อดอกตั้งซื้อยังดี นกไม้ครับจัดแล้วครับ เฉลยตัวที่สองเขาครับออกครั้งที่สี่ จัดแล้ว มันครับ ติดตะเหิงบู มองมาไกลๆเห็นดินบับๆอยู่ ไม่รู้ว่าเสียงไหน สักครู่นะครับเดี๋ยวลงมาให้เบิ้งมาแล้วครับมาแล้ว นกไม้จัดแล้วครับ นี่ครับวางกล่อง ลงมาให้เบิ้งนะครับสักครู่สักครู่ จัดแล้วครับจัดแล้ว จัดแล้วครับจัดแล้ว นกไม้ครับไม้ ทายขนมาท่านเต็มดีเราเอามาเล่นครับ จัดแต้มที่สองเขาครับ ผม ตั้งให้เจ้าซื้อปีใหม่เลยครับ ว่าได้เขาได้ช่วง เดือน มกราครับต้นเดือน ปีใหม่แล้วครับเจ้าปีใหม่จัดเลยครับนกไม้ เดี๋ยวเฉลยตัวที่สองครับ โอ้ครับแข็งง่ายดี เม็ดคอสวยครับผม ฝากติดตามนะครับ MAX นกเขาใหญ่ หมานๆแล้วครับผม